ขาสั่นค่ะ เออฉันก็ว่าฉันจะออกไปยังไงวะเนี่ยเขาบอก
อ้าว
อืม
โอ้ยนี่ไง นี่ไง เจอแล้ว
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อาวุธอยู่ข้างหลังเดี๋ยวก่อนทำก่อน
แล้วแล้วก้อยจะนั่งยังไง
นั่งตรงนี้ lay down เดี๋ยวเรานั่งกับนี้ไปอ่าเราจะขึ้นรถแล้วนะคะ
You have the pillow ดูนะคะที่นั่งของก้อย
อือฮึ
ดูรถคันนี้เขาไม่มีเบาะนะคะ เนี่ยต้องนั่งอย่างเงี้ย
อือฮึ
โอเคไปค่ะ
มันหนักนะคะ
สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ Koy Creates in Texas ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวฟาร์มนะคะ เราจะไปหาของป่ากินกันค่ะ เราจะไปดูซิว่าในฟาร์มมันจะมีอะไรให้เราเก็บมั่งนะคะ วันนี้นะคะก้อยมากับเพื่อนนะแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ
เพื่อนเคสนะคะ
แล้วก็มากับไม้นะคะ
แล้วก็เพื่อนไม้นะคะ
Hi, how are you?
<laughs>
สวัสดีครับสิสวัสดี
สวัสดี ครับ
Can you speak Thai?
A little bit, นิดหน่อย
So where are we gonna go right now?
To the farm, the rice farm.
โอ้นี่ค่ะเขาปลูกข้าวนะคะ
เอ็ดเด
rice เอ่อ มันเป็นข้าวบาเล่ใช่ไหมคะ
โม่ ข้าวนี่แหละทดลองใช่ไหม
What kind of rice? อ๋อ
มาวิจัยอ่ะ
ทดลองปลูกอะไรเงี้ยนะเหมือนมอเกษตรเลยนะเออวิจัยพันธุ์ข้าว
วิจัยพันธุ์ข้าวเขาเรียกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่วิจัยพันธุ์ข้าวเออ
อ่าฮะศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าวอย่างนั้นนะ
Two win.
รถนี้นะคะ นอกจากไม่มีที่นั่งให้ก้อยนะคะ ยังไม่มีแอร์อีก
แอร์ยังไม่ได้ซ่อมเพราะว่าชนกวางไงมันก็พังไปหมดไง
ดีนะวันนี้ไม่ร้อนนะคะ
เออ มันก็เลยข้างหน้าก็เลยพังไปหมดทุกอย่างพังหมดไงแก
In America, we have the two fifty-five air conditioning.
ก็เลยมาซ่อมใหม่ two fifty-five
Two windows down, fifty-five miles an hour.
Yeah.
<laughs>
How many acres?
About seven thousand acres.
Oh wow.
อือฮึเจ็ดพันเอเคอร์
เจ็ดพันเอเคอร์มันกี่ตาราง
กี่ไร่บ้านเราอ่ะ
กี่ไร่ เออบ้านเราต้องนับเป็นไร่เนาะ
เออฮะ
เดี๋ยวไปกดเครื่องคิดเลขดูนะคะ นกเต็มเลย
เห็นไหมคะ
Yeah, you just get some footage.
ที่นี่เขาไม่กินนะคะ นกจะเต็มเลยอู้ลูก
โอ้นกมันเกาะอยู่ที่คันนาตรงนู้นนะเต็มเลยอะ
ดูสิอือฮะ แต่ที่นี่เขาไม่ให้ล่านะตัวเนี้ย
เหมือนนกกระจอกทำไมอะ
ถ้าเป็นบ้านเราก็เอาแหมาควบเอาเลยเนาะ
แหมาพวก
เออใช่สิมัน เป็น
This bird here,
อือฮะ
called a sandpiper.
นกอย่างนี้นะคะ
อือฮะ
จะไม่ให้ล่านะคะ บางประเภทนะคะเห็นไกลๆตรงนู้นนะคะ
อือฮะ
เป็นเอ่อโรงกลั่นน้ำมันนะคะ
อือฮะเท็กซัสจะมีโรงกลั่นน้ำมันเยอะ
ใช่
มาก ที่เดน
See on the ground right there by the road.
I didn't see.
ที่ถนนเขาบอก
อ้าว
เจอซากหมูป่าที่ไอ้คอปเตอร์มันยิงน่ะ
โอ้โหนานหรือยังคะ
ก็ it's about two months
How long ago?
ฮะ
Three months ago.
three months ago
อันนี้คือซากหมูป่านะคะ ที่เฮลิคอปเตอร์เขาล่านะคะยิงกันนะ
อ่าฮะ ก็เอาไปให้พวกนกกินอย่างเดียว ถ้าเกิดเราล่านี่เราต้องจับไป เออ เอาไป เอาไปแบบแล่ทันทีน่ะ
อืม
'Cause there's
ชำแหละทันทีแต่ว่าพวกนี้เขายิงแล้วก็ค้างคืนไว้เขาจะไม่กิน
ยิงแล้วก็ทำต้องมา ยิงเล่นน่ะพวกนี้
too many pigs.
พวกนี้อือฮะเขาจะไม่กินเขาก็จะทิ้งไว้ให้สัตว์ป่า
อ๋อ
ฮะ Another dead
อ๋อ
See 'em?
อ๋อนั่นน่ะ
yeah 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 I saw one
เดี๋ยวจะซี่โครง
ตรงนั้นนะคะ มีซากหมูป่าอยู่
อือฮึอ่านี่
เนื้อหมูป่าเอามาทำอะไรกินนะคะ
ก็ทำแกง แกงผัดเผ็ดหมูป่าแกง ที่จริงเอาไปทำเจอกินมันเหมือนหมูเลยอ่ะที่นี่อ่ะแกมันไม่เหมือนหมูป่าบ้านเรามันไม่เหนียวอ่ะ
See where they've been eating corn?
อ๋อเหรอ
อือฮะ Check it นี่ไงมันมันมีหลายรูปแบบอ่ะ อันนี้
อ่าฮะ
เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างใต้นั้น
นี่ไงตกหลุม
เขาจะเซตเวลาไว้ move out โอเคไหมเอา
Watch your eyes.
มาถอยมา
Back up.
โอ้โอ้โอ้ what
ระวังตาเพราะมันจะแตกออกมาเห็นไหมถ่ายถ่ายนั่นไง
โอ้
มันก็จะออกมาอย่างนี้ถึงเวลามันอ่ะ
อ๋อ เขาก็จะพ่นออกมาแบบแรงมากเลยนะคะ
อ่าฮะ
โอ้ my god
อันนี้มันไม่ค่อยมี ถ้ามันมีมันก็จะพ่นออกมาเต็มพื้นเลย
อ๋อเขาจะใส่เป็นเป็นข้าวโพดเป็น
อือฮะ
มา
I ran out of corn.
Yeah, we need to take put it in.
เนี่ยนะคะข้าวโพดเมล็ดข้าวโพดก็จะ
I should have brought some. We could put some in.
พ่นออก มารอบเลยนะ surround เลยนะ
Yeah. You have at home?
พ่นออกมา แบบรอบทิศทาง
No, I could have stopped at the feed store on our way.
Mm-hmm.
เนี่ยนะคะ เมล็ดข้าวโพด
We could have made content with that.
แล้วพวกสัตว์ป่านะคะหมูป่าอะไรต่ออะไรก็จะมากิน
Yeah, next time. ภารกิจหนึ่งอย่างที่เราเจอแล้วตอนนี้ก็คือเบอร์รี่ป่าอืม
อ๋ออ๋อโอ้ยนี่ไง นี่ไง เจอแล้ว
นี่ไง
นี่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 
นี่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 เห็นไหม
สวยสวยดูค่ะ เนี่ยค่ะ
นี่เก็บมันเลย
อันนี้คืออะไรลูกอะไร นี่ค่ะ ดูค่ะ
They used to make a rope.
ผลไม้ป่าที่เราจะมาเก็บกันค่ะ
อ่าฮะเราเจอแล้วนี่คือต้นมันนะเนี่ย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อจะตก
ถุงมันใหญ่ไปเปล่า อ๋อ นี่นะคะ เมื่อกี้ที่มันออกแดงๆนั่นคือยังไม่แก่นะ ต้องต้องอย่างนี้นะคะ
They're
แต่อันนี้มันต้อง
ถึงจะหวานนะคะ
black or yellow.
เป็นนี้เป็น Dewberry
Dewberry เหรอ อ๋อ โอเค
มาชิมเลยไหม ให้ดูแป๊บเดียวได้เต็มกำมือเลยอ่ะ
อู้เยอะมากเลยอ่ะ
ดู
สูงหน่อย <laughs>
กินได้นะ จะลองกินให้ดู
ชิมเลยค่ะ
Be careful when you reach down.
ก็อยาก ชิม
Make sure that you look at the ground. Make sure there's not a snake there.
อืม
I make the noise they run away.
มันเปรี้ยวนะใหม่ๆอ่ะ
Well, it might not move, so.
มันมีเยอะไปหมดเต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้าเราไม่มองดีๆ เราเหยียบมันหมดเลยนะเนี่ย
อุ้ยนี่ใช่เนี่ยนะดูดิ
เนี่ยเห็นไหม
อุ้ย เกือบเหยียบแล้วอ่ะ
เนี่ย เต็มเลยอ่ะ เต็มเลยอ่ะ
เกือบเหยียบแล้วนี่นี่เต็มเลยค่ะ
Have a lot of before why we miss it this spot.
เกือบเหยียบแล้วดูดูดิ
โอ้ เยอะมากอ่ะ
โอ้ต้องมาโอ้เยอะจริงๆเลยค่ะดูค่ะ
เต็มไปหมดเลยอ่ะแกดูดูดิ
เยอะมากเยอะมาก เยอะมากใช่ใช่
ดูดิ
I see
โอ้โอ้
ระวังกันมีมีหนามนะคะ
หนาม
ต้นเขาจะมีหนาม
เออต้นมันมีหนามด้วยนะ แต่ต้องระวังนะ เอาไปทำแยมก็ได้เนาะ
อือฮึ
วันนี้ก็ทำน้ำปั่นทำอะไร
โอ้
ไปกินกับโยเกิร์ต
Thank you. I have so much fun.
Lot of fun.
<laughs> Love it.
<laughs> Now you enjoy.
Listen.
Show me
Let me show you.
what is called.
Anna, listen to me. I'm gonna open the door and we're gonna get out. We're gonna start going that way. Angie, Angie, come here.
Where I don't see.
Come here. We're gonna get out and we're gonna start going that way real slow, and I'll show you.
อุ๊ย เห็นไหมเห็นไหมแกดิ้นดุกดิกอยู่นั่นน่ะ
Just walk down the road real slow. Get real close to it.
What you call the, the name?
They won't hurt you.
เดี๋ยวไม้จะไปจับให้นะคะ เดี๋ยวไม้จะไปจับไอตัว
อ๋อไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องจับสงสารเขา
จับจับแล้วก็โชว์ออกมา ไม่ไม่ได้กิน จับไปเลย
โอเค โอเค
โอเค you go
Go ahead.
อ่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ เอา
อ้าว
เอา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  ไม้กำลังจะไปจับนะคะ
It's okay. It's okay. No, it's okay. Sorry, I make too much noise.
You make noise and run off. I can catch him.
<laughs> Oh yeah?
Yeah, I know that.
Yeah, I can sneak up on him.
Rabbit! I saw rabbit!
Oh, what is Oh yeah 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 โอ้ไม่ทันแล้วเข้าป่าไปแล้ว
There's a rabbit.
มีกระต่ายด้วย
There's a pig track.
กระต่ายป่า
นะคะเมื่อกี้
See the pig track?
อ๋อ เป็น รอยทางรอยหมูป่าเดินนะนะ
That's the wild pig.
อุ้ยเขาจะ
คะ
Go get him. You gotta go back more because you gotta
ขึ้นไป บายนะ
ขึ้นไปลอง
get to see how big it is.
อ่าฮะ มันก็สูงพอสมควรนะคะ ต้องอยู่สูงเพราะว่า
เอ้า
ถ้า
You're all right.
be
What
Just take your time.
careful
happened?
You're okay. Just take your time.
Yeah, that's why you say too weak for two people.
โอเค
All the way up.
อ่าฮะ
Ah.
You can do it.
เพราะว่าให้สูงเพราะอะไรรู้ ไหม
Just stand up on the top.
เวลาลมมาหมูป่ามันจะไม่ได้กลิ่นเราไง
There you go. Stand up there. There you go.
อ๋อ
แล้วก็
Turn around and sit down.
ถ้าหมูป่าได้กลิ่นคนมันก็จะหนีไป
I I don't think I can go down now.
แล้วนางอยู่ ไหนละอ๋อนี่
And then pull that over.
<laughs>
Look over your head.
<laughs>
What?
Pull it over.
For what?
Look over your head. Pull that.
This one? Oh, for lock.
Lock you lock your body.
อ๋อ โอเค
อือฮะ
อันนี้เป็น เป็นที่ที่เขาใช้นั่งส่องสัตว์นะคะ เวลาแบบ ยิงสัตว์อะนะคะ อยู่ที่สูงสูง
อ่าฮะ
บ้านเราเรียกห้างอะนะ
อ่ะ
ห้างส่องสัตว์
ห้างส่องสัตว์
โอเค I'm gonna go down.
อ่ะ
เดี๋ยวก็จะลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ขาก็สั่นนิดนึงนะคะ
ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ เกือบเกือบยอด
My my leg shaking.
If you fall, we'll get lots of hits.
<laughs>
Lots of subscribers.
โอเค
เป็นไงคะ ขาสั่นค่ะ มาปีนขึ้นไปให้ดู
ข้างบนเป็นห้างส่องสัตว์ ที่แบบ <laughs> นอนได้เลยเนี่ย เนาะ
เออ เนี่ย
เอาผ้าห่มหมอนที่นอนมานอนได้เลยอ่ะ
เนี่ย เนี่ย ชั้นสองคนตั้งขึ้นเองอะ
อือฮึ
ดูดิ ใช้แรงงานสองคน อันนี้ ไม้บิ้วหมดเลยนะ
Oh my god
ทำเองหมดเลยนะเนี่ย
เหรอ อ๋อ นี่เขาทำเองคนเดียวเลยนะคะ
อือฮะ
That's a pig right there standing there by the feeder.
This
You see that pig? He's standing perfectly still.
Really?
เฮ้ยแก
Yeah, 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 yeah.
Look at him.
หมูป่า
I saw it. I saw it.
You see him?
Yeah.
No.
Oh, it's fake. เป็นอีกห้างหนึ่งนะคะ ห้างส่องสัตว์ดูดิเก้าอี้ นึกว่าเจอหมูป่าของจริงค่ะเมื่อกี้
เอาหลอกหลอก
ปรากฏว่าเป็นหุ่นจำลอง <laughs> ต้นอันนี้เหมือนต้นโพบ้านเราเลยอะใบ คล้ายๆ ไม่ถึงกับเหมือน ดูดอกอันนี้สิสวยๆ ขาวๆเนี่ย หอมด้วย อ้าว อ้าว
What? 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 No! Go back! Go back! Go back!
อ้าวอ้าว
Go back!
อ้าว ก็
This is mud. This still wet.
เกือบจมโคลนนะเมื่อกี้
อือฮึโคลนดูดเด้อ
That's the quicksand.
โอ้ my god เกือบตายแล้วเนี่ย
อือฮึ
เกือบเอาชีวิตมาทิ้งที่ฟาร์ม
The the pig.
He gonna shoot that pig.
เขาจะยิงธนูนะคะ ที่หมูป่าจำลองตัวนั้น
อันนี้เป็นลอง That is not
I'm go check เมื่อกี้เราก็
That's a cow.
อ๋อ
เกือบโดนตรงนั้นนะคะ เป็นเป็นบ่อโคลนนะคะ เป็นโคลนดูดนะ เมื่อกี้ก็เดินไปเดินตรงนั้นอะเกือบ
อ๋อ
You need to hit here, right?
No, down a little bit. Pig heart is right here.
Oh, okay.
Not here. The pig's heart is right.
Oh, not there. Yeah, that one perfect.
So this one, he's
Mm-hmm.
maybe thirty days.
Oh.
ไม่ต้องไล่เปิดทุกอันเลยเหรอ
แล้วก็ No, just one เพราะว่ามันเป็นกุญแจของเรา เห็นไหม
อ่าฮะ
มันก็ออกมา แล้วก็เห็นรูมันไหม ก็หมุนให้ตรงรู
ไหนรูอ๋อ
นี่ไงรูที่กุญแจออกมานี่ไง
อ่าฮะ อ๋อแล้วก็คือเปิดอ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
แล้วเราก็หมุนอันนี้ขึ้นไป อ่าฮะ แล้วก็ล็อกมันก็ออกนะคะนี่
อ่าฮะโอเค
อ้าว
รถอาจจะสภาพแย่หน่อยนะคะ แต่ว่าเป็นรถที่ใช้ขับเข้ามาฟาร์มประตูก็ไม่ปิด <laughs> โอเค แล้วทีนี้เราก็ล็อกนะคะ
เราก็กดลง
แล้วก็ล็อก
แล้วเราก็ปิดรู
ขังเคสไว้นี่เลย
รูอันนี้เขาก็ขึ้นไม่ได้ เออฉันก็ว่าฉันจะออกไปยังไงวะเนี่ย ฉันก็ทำให้ฉันสับสน นี่แล้วเราก็ล็อกมันก็
ขังเพื่อนไว้ที่นี่นะบ๊ายบาย
มันก็มีขึ้นนะครับ บ๊ายบาย
ค่ะ วันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ในการมาฟาร์มครั้งนี้นะคะ
เที่ยวฟาร์ม
ต้องขอขอบคุณไม้ด้วยนะคะ ที่พาพวกเรามาเที่ยวที่ฟาร์มแห่งนี้นะคะ Thank you so much
Thank you.
ค่ะอือฮึ
to take us to this to this farm. We have
สนุกมากวัน นี้
so much fun, yeah.
อือฮะได้เก็บ
แล้วก็อย่าลืม
Did it break? It didn't break, did it? No.
It's not big.
No, it's not.
Just do like this, look.
แล้วก็ต้องขอเอ่อขอบคุณนะคะไม้นะคะที่พาอุตส่าห์พาพวกเรานะคะมาเที่ยวที่ฟาร์มแห่งนี้นะคะ
อือฮึใช่
ในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปกินไปเที่ยวไปลุยที่ไหนในเท็กซัสอย่าลืมติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
Do that.
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Yes, <laughs> thank you.
Good job. บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บาย
Bye. Oh.
จุกเลย